อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่ตี๋อยู่กับน้องเจี๊ยบนักเรียน วี ไอ พี ไพ่ทาโร่นะ ในวันนี้นะน้องเจี๊ยบก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ที่เรียนจบคอร์สไปแล้ว ใช้เวลาเร็วมากนะ ยัง
ไม่ไม่ได้เร็วขนาดนั้นค่ะเออ
เนี่ย ที่เมื่อเช้าเปิดเปิดไพ่มาแล้วก็ เออคือคือไพ่ที่เปิดมาตอนเช้าก่อนเรียนเนี่ย คือไม่มีพื้นฐานหรือว่ามีน้อย มีไหม
ไม่ได้มีพื้นฐานค่ะเออไม่
อ่าไม่มีพื้นฐานแล้วก็ ไพ่ที่เปิดมาตอนเช้าก็คือ
The Moon
The Moon ใช่ไหม
ใช่ค่ะ The Moon
แล้วก็อะไรอีก
อ่า <laughs> จำไม่ได้แล้วแต่แต่ใบสุดท้ายอะเป็น The Empress
ใบสุดท้ายเป็นไพ่ราชินีก็คือมีความสำเร็จนะ
ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
พี่ตี๋ก็อ่านตั้งแต่ตอนเช้าแล้วว่าเรียนครั้งนี้เนี่ยคือแบบ ได้แน่นอนนะ แต่ว่าตอนนี้เรียนจบแล้วก็จะสัมภาษณ์น้องเจี๊ยบซ้ำอีกทีหนึ่งนะว่าเป็นยังไงการเรียนวันนี้เดี๋ยวให้น้องเจี๊ยบพูดเลยตามสบายไม่ต้องเกรงใจพูดตามที่รู้สึกเลย ทำไมถึงมาเรียนเรียนแล้วได้อะไรอ่ะเป็นไงบ้าง
ก็ ทำไมถึงมาเรียนก็คือสนใจทางด้านนี้แล้วก็คิดว่าอ่าไพ่ยิปซีเนี่ยมันมันก็คืออ่านตามหน้าไพ่มันไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอ่า คนที่จะเข้ามาดูไม่ต้องขอ เดี๋ยวนี้ พี ดี พี เอ เนาะก็จะเป็นเรื่องของวันเกิดเดือนปีหรือใดๆมันมันคือส่วนบุคคลเกินไป
อ่า
บางทีลูกค้าหรือว่าคนที่จะมาดูเขาอาจจะเกรงใจไม่ให้ข้อมูลนั้นก็เลยคิดว่ายิปซีเนี่ยเราน่าจะสามารถ
อ่า
มาประยุกต์ใช้กับ ลูกดวงหรือลูกค้าที่จะเข้ามาได้อะค่ะโดยที่ทางลูกค้าเองก็ ไม่น่าจะกังวลใจกับข้อมูลที่ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ ได้ความรู้ก็เริ่มจาก ไพ่ที่ พี่ติสอนก็คือทีละใบว่าหมายความว่ายังไงนะคะ แต่ว่า ตรงนี้มันก็ต้องกลับไปทบทวนว่าแต่ละใบมีความหมายแล้วมันจะเชื่อมโยงยังไงแล้วก็จะอธิบายคนที่เข้ามาถามคำถามเราได้อย่างไรอะค่ะ
อืม
ใช่
จากที่ตอนเช้ากับตอนเนี้ยความรู้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์มันร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คงไม่ได้ใช่แต่ว่าก็ได้
ไม่ได้
ได้เข้าใจว่าเออมีกี่ใบไพ่มีเจ็ดสิบแปดใบมีชุดใหญ่ชุดใหญ่ก็คือ ให้ meaning ความหมายมัน มากกว่าไพ่ชุดเล็กแล้วก็ ไพ่ชุดเล็กก็คือจะมีสี่แบบแต่ละแบบก็คือจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบแล้วก็จะมีไพ่คนอันเนี้ย
อ่า
ก็ได้เรียนรู้ว่าแต่ละใบอ่ะอ่ามีความหมายยังไงแล้วก็อ่าต้องเชื่อมโยงกับไพ่ใหญ่ยังไงแต่ว่าถ้าถามเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบอกไม่ได้
อ่า
มันกว่ามันจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็คงต้องกลับไปฝึกฝนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วก็ได้เปิดไพ่ดูดวงตัวเองด้วย
ใช่
นะ แบบ
ใช่ค่ะ
รู้สึกถึงความไอ้นี่ไหมแบบ ความมหัศจรรย์ของไพ่ไหม
อ่าใช่คืออย่างพื้นดวงกับดวงจรคือพื้นดวง อ่าดูไม่มีไพ่เสียสักเท่าไหร่ แต่พอเป็นดวงจรที่ในช่วงสองเดือนนี้โอ้โหปัญหาเยอะ
เยอะมากเลยนะคือแบบ
<laughs> ใช่ปัญหาเยอะต้องจัดการเยอะอ่าก็คือมีความแตกต่างกันค่ะใช่
อ่าแล้วมันเป็นอย่างนั้นซะด้วยสิ
<laughs> ใช่มันเป็นอย่างนั้นจะด้วยใช่ก็เลยแบบอ่า Amazing เรียกว่า Amazing ใช
Amazing นะนี่นี่แหละคือเสน่ห์ของไพ่
่
โดยที่เราไม่ต้องไปดูวันเดือนปีเกิด
อ่า
นะ ก็เป็นก็ก็ถือว่า น้องเจี๊ยบสามารถที่จะเข้าใจในระยะเวลาหนึ่งวันแต่ก็ต้องเอาไปทบทวนไปเปิดหาความรู้เพิ่มเติมหาลูกดวง
ใช่ค่ะ
นะหาลูกดวงหาหาอะไรที่มันหาประสบการณ์เยอะๆนะนี่แค่วันเดียวได้ขนาดนี้พี่ตี๋ว่า
ก็ อ่า
ไม่เกินเดือนเนี่ยเดี๋ยวก็เก่ง
โอ้โห <laughs> สาธุขอให้เป็นแบบนั้นก็
นะ
อ่าเดี๋ยวจะกลับไปทบทวนแล้วก็คงต้องทำบ่อยๆอ่าเจอเจอปัญหาเจออุปสรรคบ่อยๆมันก็คงต้องค่อยๆไปอะค่ะ
ได้ ใช่แล้วก็ก็เป็นคนที่แบบพูดจาน่าเชื่อถือนะ เป็นคนพูดช้าๆเนิบๆไปเรื่อยๆแต่ดูมีความแบบ มีพลังงานดีอ่ะนะ ถ้าเกิดเป็นแม่หมอก็เป็นแม่หมอในเชิงของการให้คำปรึกษาแล้วก็
อืม
มีความน่าเชื่อถือในตัวเอง
อ๋อขอบคุณค่ะ
นะ โอเคก็ก็ประมาณนี้เดี๋ยว มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีอะไรจะอัปเดตค่ะ
ไม่มี ได้โอเคถ้าเกิดพี่ตี๋มีมีช่องทางอะไรจะจะฝากเพื่อนๆไหม
อ๋อตอนนี้ยัง
ยัง
ยังไม่ได้มีอะไรทำเป็นพิเศษ
ยัง
<laughs> ยังยังไม่มีค่ะ
โอเคน้องเจี๊ยบก็อยากไม่ค่อยอยากจะเปิดเผยตัวแต่ให้ให้เห็นหน้าครึ่งหนึ่ง
อ่าครึ่งหนึ่ง เอาไว้เอาไว้เก่งก่อนอ่าเก่งก่อน
<laughs> เก่งก่อนเลยให้ให้เห็นหน้าหมดเลย นะวันนี้ก็ขอบคุณน้องเจี๊ยบมากก็ก่อนจากการพี่ตี๋ก็ขออวยพรให้น้องเจี๊ยบประสบความสำเร็จนะสามารถนำความรู้ที่มอบให้ไปใช้ช่วยเหลือผู้คนชี้ทางออกบอกบอกทางสว่างให้กับผู้คนนะครับแล้วก็ขอให้น้องเจี๊ยบ
ค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ประสบความสำเร็จมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะครับนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปนะครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยวันนี้ก็ขอบคุณน้องเจี๊ยบมากแล้วเดี๋ยว ครั้งต่อไปจะเป็นใครเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งน้องเจี๊ยบก่อนนะ น้องพิธีไปก่อนนะครับสวัสดีครับน้องเจี๊ยบขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม อ่ะ
ก็